จุ่มใส่กับน้ำจิ้มซีฟู้ด เอาเอาขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่งนำ <laughs> น้ำจิ้มมันอยู่ต่ำโพด อืม มาพี่น้องมามื้อนี้บรรยากาศฝนตกลิ้นนะครับ กินย่างซี่โครงนะครับ ย่างหมูย่างหมู โอ้โห สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักชาวกินแซ่บสู้ขู่สู้คนครับมื้อนี้พบพ้อกันคือเก่านะครับกับบ่าวเชนเชนโซ้ย ชาแนลครับผมมาครับพี่น้องมื้อนี้นั่งกินย่างซี่โครงอยู่หน้าบ้านครับบรรยากาศ ฟ้าหลังฝนคือเก่าครับพี่น้องฝนตกลิ้นเฮาก็เซานะครับเบิ่งโอ้ยมาแบบชิ้นใหญ่ๆเลยครับ เอาอุ้ย <laughs> หลุดหลุดแล้วพี่น้องต้มแล้วยังเอามาย่างนะครับเบิ่งผุดแบบยุ่ยๆเลย มาเสียบๆน้ำเบาเช่น พี่น้ำจิ้มตำมือนะครับเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด ให้แม่น้องลูกกี้นะครับเพิ่นตำให้ ผักกับผักแก้มก็มีพี่ครับมะระขี้นกอยู่ข้างๆหลายครับ สลัดกรอบคือเก่าครับถั่วฝักยาวมาเสียบๆน้ำเบาเช่นเอาหม่องมันหลุดนี่ซะก่อน หลุดแล้วหลุดแล้ว โอ้ยพุ่นนะ จุ่มใส่กับน้ำจิ้มซีฟู้ด เอาเอาขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่งนำ <laughs> น้ำจิ้มมันอยู่ต่ำโพด อืม อืม ย่างซอสนะครับ หมักซอสไว้ ต้มแล้วแล้วหมักซอสจังเอาไปย่าง เฮ็ดกินเองแบบนี้ครับพี่น้อง สุดยอดเลย เบิ้งปุ่น ขึ้นมาแบบนี้เลย เป็นชิ้นเลยครับ แดดออกระบาด คือสิกินเบิดพี่น้องเอ้ย เปลืองทิชชู่จังหน่อย <laughs> มันมัน เอาปาดมีดทั้งสายเป็นแนวไหนบ้าง มันดีขนาดครับ โอ้ยพุ่นนะ แซ่บหลาย มันคักมันแน่พี่น้องเอ้ยเมนูนี่พุ่น ขอโทษขออภัยครับ นี่ จับงะออกแบบนี้รถครับ <laughs> จับงะวะเตี้ยเว้ย <laughs> ปกติ ถ้าเป็นเมนู มันๆแบบนี้บ่าวเชนบ่ค่อยสู้ปานใดเด้อครับ พวกหมูสามชั้นพวกหยังนี่ครับ บ่ค่อย มักปานใด อันนี้ถือว่าแซ่บครับพี่น้อง ผ่านผ่าน <laughs> อืม อืม เบิด แซ่บอีหลี อันนี้ จงไว้ให้ คนใส่ <laughs> จงไว้ให้คนใส่ครับพี่น้องเนี่ย คนรับใส่อิ่มแล้วนะครับ แซ่บคักอีหลีครับพี่น้อง เนี่ยครับ เอาไปต้ม ต้มแล้วจังเอามาย่างนะครับ ต้มแล้วเอาไปหมัก หมักแล้วจังเอามาย่าง แซ่บคักอีหลีครับ ซี่โครงนะครับ ย่างซอสนะครับมื้อนี้ เอาสำหรับคลิปนี้บ่าวเชนเสียไว้ส่ำนี้ก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับพี่น้อง อ้าวไก่บัด <laughs> ไก่ไก่มายันขากล่องครับเบิ่งหันเนี่ย เอาเอาไว้ซ้ำนี่ก่อนครับพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่าน สุขภาพแข็งแรงครับ ขอให้สุขสม ร่ำรวยสำเร็จรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปครับผม สวัสดีครับ